สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนั้นได้มีการมอบบ้านหรูแก่นางรีซุนฮีอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ฉายาสุภาพสตรีสีชมพูและผู้ประกาศข่าวคนดังที่สุดของเกาหลีเหนือซึ่งทำหน้าที่ประกาศงานใหญ่ๆระดับประเทศมาหลายสิบปีรวมถึงการทดสอบนิวเคลียร์และขีปนาวุธตลอดจนข่าวการอสัญกรรมของผู้นำด้วยเสียงดังกึกก้องสั่นสะเทือนอารมณ์ ทางด้าน รีซุนฮีนั้นเนี่ยครับได้รับฉายาสุภาพสตรีสีชมพูเนื่องจากว่าสวมชุดประเพณีฮันบกสีชมพูสดใสกลายเป็นหัวข้อข่าวของสื่อทางการเกาหลีเหนือเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่คิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือให้บ้านหรูและขอให้นาง รีซุนฮีอยู่ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้แก่พรรคแรงงานเกาหลีเหนือของคิมจองอึนอย่างขมักเขม้นต่อไปขณะที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าคิมจองอึนนั้นกำลังพยายามที่จะกระตุ้นเสียงสนับสนุนจากชนชั้นสูงเกาหลีเหนือช่วงที่ประเทศรับมือกับความยากลำบากจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และภาวะทางตันทางการทูต คิมจองอึนนั้นกล่าวว่าเป็นความจริงใจของพรรคแรงงานที่มองเห็นว่าไม่มีสิ่งใดมาแทนที่สมบัติของชาติอย่างนางรีซุนฮีได้ผู้ที่ทำงานเป็นผู้ประกาศเกี่ยวกับการปฏิวัติเพื่อพรรคมามากกว่า ห้าสิบ ปีนับตั้งแต่วัยสาว และก็คิมนั้นยังแสดงความคาดหวังว่าทางด้านรีซุนฮีนั้นยังจะคงทำหน้าที่อย่างแข็งขันต่อไปด้วยสุขภาพที่แข็งแรงสมฐานะโฆษกหญิงของพรรค แรงงานนั่นเอง คิมจองอึนนั้นได้พบปะกับทางด้านรีซุนฮีที่เขตที่พักอาศัยริมแม่น้ำที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่โดยทางด้านคิมจองอึนขึ้นกล่าวปาฐกถาเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกรุงเปียงยางซึ่งสื่อทางการรายงานว่าทางด้านรีซุนฮีนั้นและก็บุคคลอื่นๆที่มีบทบาทรับใช้ประเทศอย่างโดดเด่นได้รับข้อเสนอมอบบ้านในย่านนี้ให้พักอาศัยเช่นเดียวกัน ในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเนี่ยครับเป็นวันครบรอบวันเกิด หนึ่งร้อยสิบ ปีของคิมอิลซุงปู่ของคิมจองอึนและก็ผู้ก่อตั้งประเทศเกาหลีเหนือนับเป็นงานครบรอบของรัฐที่สำคัญที่สุดในเกาหลีเหนือซึ่งปกครองโดยคนจากตระกูลคิมสามชั่วอายุคนนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หรือปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยพื้นที่ที่พักอาศัยใหม่ตั้งอยู่ที่สถานที่ที่ทำเนียบที่พักอย่างเป็นทางการของคิมจองคิมอิลซุงตั้งอยู่จนกระทั่งทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทางด้านมุนซอกมุง นักวิเคราะห์จากสถาบันวิจัยเกาหลีเพื่อยุทธศาสตร์ชาติจากเกาหลีใต้ระบุว่าการให้บ้านแก่บุคคลที่จงรักภักดีต่อคิมจองอึน นายคิมจองอึนนั้นต้องการที่จะกระตุ้นความภักดีและความเป็นเอกภาพภายในประเทศซึ่งทางด้านรีซุนฮีนั้นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของบุคคลดังกล่าวเนื่องจากว่านางนั้นเนี่ยครับทำหน้าที่โฆษณาชวนเชื่อการทดสอบนิวเคลียร์และขีปนาวุธอย่างแข็งขันและรับใช้ในฐานะนักเป่าแตรเพื่อ คิมจองอึนมาโดยตลอด ซึ่ง เค ซี เอ็น เอ นั้นก็มีการรายงานข่าวนะครับว่าคิมจองอึนพร้อมกับทางด้าน รีซุนฮีนั้นเนี่ยครับก็ได้เดินดูรอบๆบ้านแล้วก็ดำเนินการบางอย่างที่ไม่ระบุเพื่อป้องกันไม่ให้ทางด้าน เธอนั้นเนี่ยครับได้รับความไม่สะดวกสบายใดๆก็ตามขณะที่เดินขึ้นและลงบันไดด้วยนะครับ ส่วนรีซุนฮีนั้นก็บอกว่าตนเองรู้สึกว่าบ้านหลังใหม่คล้ายกับโรงแรมซึ่งทำให้สมาชิกครอบครัวทั้งหมดของเธอนั้นหลับไม่ลงด้วยเพราะสำนึกในบุญคุณอย่างสุดซึ้งในสำหรับความเมตตากรุณาที่ทางพรรคแรงงานเกาหลีนั้นได้มอบให้กับเธอ เธอนั้นเข้าทำงานที่สถานีโทรทัศน์ของรัฐช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในยุคของคิมอินซุงและหลังจากนั้นก็ค่อยๆกลายมาเป็นโฉมหน้าของการเผยแพร่ข่าวที่ขับเคลื่อนโฆษณาชวนเชื่อของประเทศ ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างทางด้าน รีซุนฮีกับทางด้านคิมจองอึนนั้นสะท้อนให้เห็นว่างานพาเหรดของกองทัพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเธอนั้นเนี่ยครับ ได้ชมการเดินสวนสนามของกองทัพจากระเบียงยกพื้นติดกับทางด้านคิมจองอึนรวมถึงวางมือของตนบนไหล่ของคิมจองอึนพร้อมกระซิบกระซาบกับนายคิมจองอึนในขณะนั้นและในอีกงานที่นาง รี อินซุงนั้นขออภัยครับและในอีกงานหนึ่งนั้นเนี่ยเธอก็จับมือกับนายคิมจองอึนก่อนคล้องแขนนายคิมจองอึนถ่ายรูปหมู่ด้วย ซึ่ง ทางด้านนักวิเคราะห์นั้นก็มองว่าเธอได้รับการปฏิบัติที่เยี่ยงบุคคลในรัฐบาลดูเหมือนว่าเธอนั้นจะมีสุขภาพดีและก็ถูกคาดหวังให้ยังคงรับมือกับการประกาศข่าวทางสถานีโทรทัศน์อย่างน้อย สองถึงสาม ปีข้างหน้าด้วยครับ